เตรียมตัวให้พร้อม vivo เปิดตัว Pad 5e ที่มาพร้อมสเปคสุดปังในราคาที่ใครๆก็เอื้อมถึง แท็บเล็ตตัวใหม่นี้ไม่ได้มีดีแค่ราคาเบาๆนะครับ แต่ยังอัดแน่นไปด้วยประสิทธิภาพที่พร้อมตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะทำงานดูหนังหรือเล่นเกมก็เอาอยู่หมัด vivo Pad 5e คือน้องเล็กสุดท้องในตระกูล Pad 5 ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานในวงกว้าง โดยยังคงรักษามาตรฐานของ vivo ในเรื่องของดีไซน์ที่สวยงามและสเปคที่คุ้มค่า หัวใจหลักของ Pad 5e คืออะไร นั่นก็คือชิปเซ็ต Snapdragon 8s Gen 3 จาก Qualcomm ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี 4 นาโนเมตร ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยช่วยให้ประมวลผลได้รวดเร็วและประหยัดพลังงานมากขึ้นชิปเซ็ตตัวนี้มาพร้อมกับ CPU Central Processing Unit แบบ 8 คอที่แบ่งการทำงานออกเป็น 3 กลุ่มหลักๆ คอหลัก AMD 4 ความเร็วสูงสุด 3.0 กิกะเฮิรตซ์สำหรับงานที่ต้องการประสิทธิภาพสูงสุดเช่นการเล่นเกม คอกลาง AMD 720 ความเร็วสูงสุด 2.8 กิกะเฮิรตซ์สำหรับงานทั่วไป คอประหยัดพลังงาน AMD 520 ความเร็วสูงสุด 2.0 กิกะเฮิรตซ์สำหรับงานที่ไม่ต้องการประสิทธิภาพมากนัก แต่เดี๋ยวก่อน ประสิทธิภาพไม่ได้มีแค่ CPU เท่านั้น Pad 5e ยังมาพร้อม RAM LPDDR5X ที่มีให้เลือกสูงสุดถึง 16 GB และหน่วยความจำภายใน UFS 4.1 ที่มีความจุสูงสุด 512 GB ทำให้การใช้งานลื่นไหล ไม่ว่าจะเปิดแอปพลิเคชันหลายตัวพร้อมกันหรือเก็บไฟล์ขนาดใหญ่ก็ไม่ใช่ปัญหา แบตเตอรี่อึดทนทาน สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 10,000 mAh ที่รองรับการชาร์จเร็ว 44W ทำให้คุณใช้งานได้ยาวนานตลอดวันไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดระหว่างวันเลย ดีไซน์บางเบา แม้จะมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่แต่ Pad 5e ยังคงรักษาความบางเฉียบไว้ได้ โดยมีความหนาเพียง 6.62 มิลลิเมตร รุ่น Soft และ 6.69 มิลลิเมตร และน้ำหนักเบาเพียง 584 กรัมทำให้พกพาสะดวก เล่นเกมได้ลื่นไหล สำหรับคอเกม Pad 5e ก็ไม่ทำให้ผิดหวังด้วยระบบระบายความร้อนด้วยกราไฟต์ขนาดใหญ่ถึง 32,200 mm ช่วยลดความร้อนสะสมขณะเล่นเกม และฟีเจอร์เกม Life Assistant ที่ช่วยปรับแต่งการเล่นเกมให้ลื่นไหลยิ่งขึ้น หน้าจอคุณภาพสูง หน้าจอ LCD แบบ IPS ขนาด 12.05 นิ้ว ความละเอียด 2,800 1,968 พิกเซล อัตราส่วน 7.15 พร้อม refresh rate 144 Hz ทำให้ภาพเคลื่อนไหวได้อย่างนุ่มนวลสีสันสดใสสมจริง ด้วยการรองรับสี 1,070 ล้านสี และอัตราคอนทราสต์ 14001 กล้องถ่ายภาพ กล้องหลังความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และกล้องหน้าความละเอียด 5 ล้านพิกเซล พร้อมโหมดถ่ายภาพบุคคล ถ่ายภาพกลางคืน สแกนเอกสารและบันทึกวิดีโอ 1080p การเชื่อมต่อ รองรับ Wi-Fi 2 4G 5 1G 5 8G Bluetooth 5.4 พอร์ต USB 3.2 Gen 1 และ USB Type-C ระบบปฏิบัติการ ทำงานบน OriginOS 5 ที่พัฒนาบนพื้นฐานของ Android 15 ราคาและการวางจำหน่าย vivo Pad 5e จะวางจำหน่ายในวันที่ 17 ตุลาคม 2025 โดยมีให้เลือก 2 รุ่นได้แก่ Standard Edition รุ่นมาตรฐานเศร้า RAM 8 GB ROM 128 GB ประมาณ 9,200 บาท RAM 8 GB ROM 256 GB ประมาณ 1,600 บาท RAM 12 GB ROM 256 GB ประมาณ 12,000 บาท RAM 16 GB ROM 512 GB ประมาณ 13,800 บาท Soft Light Edition รุ่นหน้าจอป้องกันแสงสะท้อนเศร้า RAM 8 GB ROM 128 GB ประมาณ 1,100 บาท RAM 8 GB ROM 256 GB ประมาณ 11,500 บาท คำถามชวนคิด คุณคิดว่า vivo Pad 5e คุ้มค่ากับราคาหรือไม่ คุณชอบสเปคส่วนไหนมากที่สุด มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย